สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะกับ Master Certified Used Car สาขาอุบลราชธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหวานเย็นมีรถมานำเสนอนะคะ จะเป็นพี่คันนี้เลยค่ะ Toyota REVO Double Cab นะคะ 2.4E Prerunner นะคะ ปี 2018 นะคะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ สีขาวนะคะ รุ่นนี้เราจะมีทั้งหมด 2 คันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวหวานเย็นจะพารีวิวคันนี้ก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ กระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ปี 2018 นะคะ ราคานะคะ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาสุดพิเศษมากและคันนี้นะคะ จะน่าซื้อน่าใช้ยังไงนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาดูรอบคันกันก่อนนะคะ ไฟหน้าคือใสกิ๊กมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ สีขาวนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบคันกันก่อนนะคะ คันนี้นะคะจะได้ยางปี 2022 นะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเลยนะคะ 2022 ใหม่มากๆนะคะ ใช้งานได้อีกนานๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบคันนะคะ สวยมากๆ คันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนยาว 84 งวดเลย ท่านใดที่ประวัติดีนะคะ เคยผ่อน หรือว่ามีเครดิตอย่างอื่นมาก่อนจ่ายตรง ไม่เคยล่าช้านะคะ ก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ สวยมากๆ คันนี้นะคะ ใครได้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะแม็กไลเนอร์นะคะ คันนี้บอกเลยว่าร่องรอยไม่ค่อยเยอะเลยนะคะ โดยปกติแล้วรถหน่วยงานรถใช้งานของเรานะคะ ก็จะดูแลรักษาเป็นอย่างดีเข้าศูนย์ตามรอบนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวแน่นอนนะคะ และทุกคันเราจะมีการตรวจสอบตามมาตรฐานนะคะ โชว์รูมเรามาเรียบร้อยแล้ว 210 รายการ และเราจะมีบริการหลังการขายนะคะ ก็คือจะมีการแถมคูปอง MMS BOSCH Service นะคะ หลังซื้อไปมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีก1ครั้งนะคะ คุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันเลยค่ะ สวยมากๆ เดี๋ยวท้ายสุดจะพาไปดูห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เดิมมากน็อตเดิมทุกตัวสวยมากๆนะคะ อะไหล่แท้จากโรงงานนะคะ ของเราไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนใดๆทั้งนั้นเลย ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ บริษัทของเรานะคะ การันตีได้มีการคัดรถมาขายที่หน้าร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตรฐานของ Master Certified Used Car นะคะ สบายใจได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ รถกระบะใช้งานนะคะ 4 ประตูออโต้แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สบายใจได้นะคะ คันไหนที่ผ่านมาตรฐานนะคะ มาขายที่หน้าโชว์รูมเนี่ยค่ะ คือสบายใจได้เลยลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อรถได้เลยนะคะ ใครที่อยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์ดูแลทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้า ดูคลิปนี้เสร็จนะคะ สนใจตัดสินใจซื้อสามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0992875204 ได้เลย หรือว่าจะแอดไลน์ที่ QR code ที่หวานเย็นจะขึ้นให้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ บอกเลยว่าห้องเครื่องงามมากๆนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ใครที่มองหารถกระบะเกียร์ออโต้ใช้งานนะคะ ขับสบายนะคะ เกียร์ออโต้ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยก็ได้ มีลูกค้าสอบถามเข้ามา เคยขับแต่เกียร์กระปุกนะคะ สามารถนำออโต้ไป ลุยขึ้นเขาได้ไหมได้แน่นอนนะคะ เพราะ โตโยต้านะคะ ช่วงล่างเขาแน่นอนอยู่แล้วนะ มีลูกค้าสอบถามเข้ามานะคะ ต้องมาลองดูนะคะ มารับชมรถได้ที่สาขาอุบลราชธานีนะคะ วันนี้เรานำรถมาจอดที่เซ็นทรัลนะคะ ใครที่อยากมาชมรถจริงนะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0992875204 ได้เลย จัดเต็มฟรีดาวน์บอกเลยว่ามาก่อนได้เลือกก่อนลูกค้า ตอนนี้เราขายรถออนไลน์นะคะ ส่วนมากลูกค้าจะจองรถโดยไม่เห็นรถนะคะ เนื่องจากดูคลิปเราตรงนี้ก็สามารถตัดสินใจได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเราได้สบายใจได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินทางมาดูที่โชว์รูม เราสามารถอัดวิดีโอทุกที่ให้ลูกค้าดูได้นะคะ สบายใจได้เลย ใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ ใครที่เห็นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกคันหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็น Smart Cab นะคะ ใครที่มองหา Smart Cab นะคะ นี่อีกคันหนึ่งนะคะ ใครมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ ลูกค้า เราพาชมทุกมุมแล้วนะคะ สามารถตัดสินใจโอนจองไว้ก่อนเลย ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ มีสิทธิ์ยื่นเอกสารก่อนได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวานเย็นก็ต้องจากไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะคะ จะพามารีวิวคันไหนนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ